อ้าวสวัสดีครับนี่เราก็มาเจออีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ณัฐมนค่ะ
พี่ณัฐมนวันนี้มาทำอะไรครับพี่ณัฐมน
จะมาช่วยกันสร้างโครงการร่วมแบ่งปันความสุขค่ะ
อ่าฮะมาร่วมโครงการในโครงการแบ่งปันสุขอ๋อแล้วมาทำยังไงไหนขอ มารับขนมจากเขาเหรอ
ก็มารับขนมไปแล้วก็ไปขายอะค่ะร้านเราขาย
อืม
ที่ มีคนในย่าน แหล่งที่มีย่านคนเยอะๆนะคะ
ครับ
แล้วเราก็
ขายแล้วก็พอได้รายได้เนาะ
ค่ะพอได้รายได้วันหนึ่งสัก 200-300อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ผมถามผม อ๋อได้วันวันหนึ่งอ่ะถามจริงๆวันหนึ่งได้กี่ร้อยอ่ะ
โอ้ยแค่200-300ก็พอใจแล้วค่ะให้มี
ก็ดีใจ
ให้พอมีพอใช้ไปแค่นั้นเองไม่ได้หวังอะไรมากมาย
อืม ครับแล้ววันนี้เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นคุณยาย
แต่ ถ้าขายได้ แต่ถ้าขายได้มากกว่านั้นก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมาก
อ่าฮะแล้วเราไม่ต้องใช้ต้นทุนเนาะ
ค่ะ
นะครับใช้แค่ความขยัน
ใช่
นะครับใช้ความตั้งใจ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมได้สัมภาษณ์คุณยายซึ่งเขาก็แบ่งปันมากๆเลย อ่าฮะ
ค่ะ
กับโครงการนี้พี่ณัฐพล ฝากกำลังใจให้เพื่อนๆหน่อยใครที่ยังเดือดร้อนอยู่หรือเป็นอย่างไรลองว่าหน่อยให้ฟังหน่อย
ถ้าใครที่ยังเดือดร้อนอยู่อยากให้เข้ามา ร่วมสู่โครงการนี้ด้วยกันนะคะจะได้มีความสุขไปด้วยกัน
อืม
ค่ะ
โอเคนะก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ณัฐมนด้วยนะ
ค่ะขอบคุณ
ก็ สู้ๆจ้า
ค่ะสู้ๆค่ะ
โอเคครับ